สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Tulip นะคะ วันนี้นะคะก็คือจะมาแบบ vlog skincare อะไรอย่างงี้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยตอนเช้ากับตอนกลางคืนเนี่ย เราใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ คือแบบน่าจะได้แบบดูใสกริ้งนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้จะบอกก่อนเลยว่าหน้ายังไม่ใสเลยนะคะ ทุกคนคือแบบพยายามทำให้มันใสอยู่ก็คือแบบวันนี้ก็จะมาแบบลองแชร์สกินแคร์อะไรต่างๆ ที่ใช้กันอยู่ในตอนนี้นะคะ ไปดูกันเลยเริ่มต้นได้เลยนะคะจาก this one ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะที่คาดผมเวลาเราทำสกินแคร์ให้แบบผมมันไม่ร่วงลงมาอะไรอย่างงี้นะคะ คือแบบดิฉันใช้อย่างนี้เลย แน่นมากค่ะ โอ้ โห ดูแล้วค่ะ ใส่เส้นหัวเธอกริ้งใสค่ะ คือจะบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ no sponsor นะคะ คือแบบไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น ก็คือรีวิวจากความจริงเลยนะคะ และเราก็จะมาเริ่มจากอันแรกเลยนะคะ ก็คือ this one เองนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Nivea Extra Bright Super C นะคะ คือจะบอกว่ามันแบบเป็นเห็นคือแบบเข้าเซเว่นแล้วก็แบบเห็นมันแบบวิตามินเซรั่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็คือแบบเฮ้ยก็เลยแบบซื้อมาลองใช้ก็โอเคเลยนะทุกคน ก็คือแบบใช้แล้วแบบมันแบบเหมือนบำรุงแบบตาที่แบบคล้ำๆหรือว่าแบบผิวที่แบบให้ผิวมันใสขึ้นนะคะ คือแบบให้ผิวมันไม่หมองนะคะ ก็คือแบบเราก็เลยแบบลองแบบซื้อมาก็โอเคเลยนะคะ ทุกคนบอกก่อนว่าคลิปนี้ no spon นะคะ ไม่มีสปอนอยู่แล้วเพราะว่า ฉันนะคะคือแบบซื้อมาแล้วก็คือแบบซื้อมาเองแล้วก็ใช้เองเลยนะคะ คือปะลงไปค่ะ ปะแล้วก็ตบนะคะ แล้วคือแบบอีฉันเป็นคนบ้าคนนึงนะคะ ที่แบบเวลาใส่ครีมอะไรจะชอบแบบใส่ใต้ตานะคะ แต่ว่าอย่าให้มันแบบลึกเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวมันจะแบบเข้าตาแล้วก็บอกเลยว่าแสบมากแม่ เหลืออยู่นะคะ ก็ไปแบบทาคออะไรอย่างนี้ได้ ก็คือเมื่อก่อนอะคือแบบตั้งใจจะซื้อมาให้แบบมันขาวไง คือแบบเหมือนแบบเมื่อก่อนคือตั้งใจจะซื้อมาแบบเพื่อรองพื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าแบบสุดท้ายก็คือซื้อมาแบบอุ๊ยมันบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะคะ no spon รีวิวตามความจริงเป๊ะ ทาเรียบร้อย ไปอันต่อไปกันเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คืออีกอันนึง อันนี้จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็คือของวัสลีนนะคะ ก็คืออันนี้ซื้อมาเป็นของแบบ Super Food Fresh Lock นะคะ คือเป็นกลิ่น Grapefruit นะคะ ก็คือแบบจริงๆก็ตั้งใจซื้อมาแบบ เพราะว่ามันหอมนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ก็ใช้ไปก็แบบผิวก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ no spon เหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้เป็นของวัสลีนนะคะ คือแบบ ตอนแรกคือแบบแยกแบรนด์ไม่ออกอย่างหนักมากค่ะ ว่าแบบ เอ๊ะ Nivea กับวัสลีนคือแบบชอบมองแบบมองผิดตลอดเลยว่าแบบ Nivea คือวัสลีน วัสลีนคือ Nivea เหมือนกัน แต่แบบทาแบบ แต่ว่าปกติอันนี้คือแบบจะชอบใช้ทาตัวมากกว่านะคะ เพราะว่ามันแบบมันหอม เย่ทาเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือ เรียบร้อยค่ะ ชุ่มชื้น กูดแล้วก็นะคะคือวันนี้เนี่ยเราแบบไม่ได้จะมาแบบมาแค่สกินแคร์ทุกคน คือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเมคอัพด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแบบทำงานอะไรอย่างงี้ต่อ คือจะบอกเลยว่าสกินแคร์ของเราน้อยมากแบบน้อยจริงๆของตอน morning นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือแบบสกินแคร์ในชีวิตฉันมีแค่2อย่าง แต่ว่าอันนี้เป็นของ morning นะคะ คือแบบถ้า morning คือจะมีแค่แบบ2อย่างแบบ2อย่างจริงๆ คือแบบที่เราใช้ไปเมื่อกี้วันนี้ก็เลยจะมาแถมเมคอัพให้ด้วยนะคะ แบบเมคอัพอะไรอย่างนี้ เรามาเริ่มกันที่ดัดขนตากันเลยนะคะทุกคน ก็คือแบบปกติแบบเวลาแบบมีงานอะไรไม่หนักก็คือจะไม่ค่อยดัดขนตาเลยแบบไม่ดัดเลยจริงๆทุกคนคือบอกก่อน ก็แบบ เราก็จะมา สอนหรือเปล่าก็ไม่เชิง ก็คือเราก็จะแบบ หนีบลงไปนะคะ คือแบบเป็นคนที่ขนตาสั้นมากแก แต่ก็แบบดัด เพราะว่าดัดแล้วแบบตาเราจะโตขึ้น แต่ว่าจริงๆคือตาโตอยู่แล้ว โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราก็แบบอะไรนะคือแบบดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะทุกคนคือดู <laughs> คือดัดก็แบบดัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบ ไม่ค่อยแบบดัดขนตาเก่งเท่าไหร่แต่ถ้าแบบมองอย่างนี้คือแบบจะรู้เลยเพราะแบบคิ้วมันจะแบบเห็นไหมทุกคนยกขึ้นเนี้ย คือแบบยกขึ้นแบบมองไงก็เห็นนะทุกคน คือแบบดัดขนตาได้แบบโอ้โหจริต แต่ว่าจะไม่ดัดข้างล่างนะคะ เพราะว่าขี้เกียจดัดค่ะบอกคำเดียวเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบปกติเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดัดขนตาเพราะแบบตาฉันคือแบบแหกอยู่แล้วค่ะทุกคนก็คือแบบก็เลยจะไม่ค่อยดัดขนตาเท่าไหร่นอกจากว่ามีงานจริงๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างอันสุดท้ายของ morning routine นะคะก็คือ no spon ค่ะทุกคน no spon อีกทีละคือแบบ no spon no spon หลายรอบแล้วนะคะทุกคนก็คืออีกอันนึงอันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือลิปมันของ Nivea นะคะ ก็คือแบบจริงๆก็ใช้แบรนด์อื่นอยู่นะ แต่ว่าถามว่าคือแบบแบรนด์อะไรที่ชอบที่สุดก็คิดว่าจะเป็นแบรนด์ของ Nivea มากกว่านะคะ เพราะว่าแบบ คิดว่าจริงๆไม่ได้สปอนเซอร์นะคะทุกคนก็คือแค่แบบรู้สึกว่าแบบ Nivea แบบทาแล้วแบบรู้สึกว่ามันบำรุงปากให้แบบปากเราอมชมพูขึ้นนะคะ จากที่แบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนที่ปากคล้ำมากคือแบบเป็นคนที่แบบชอบเลียปากไงปากก็เลยแบบจะคล้ำอ่ะก็เลยแบบหันมาลองใช้ Nivea ดูก็แบบเออโอเคแต่แบบ บางทีอะเราก็จะใช้แบบไม่มีสีใช่ไหมคะทุกคนแต่ถ้าแบบเวลาออกงานอะอีฉันก็จะใช้แบบมีสีแบบนี้ขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าปกติเวลาทาก่อนนอนแบบบำรุงปากก่อนนอนแบบ night routine อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจะเป็นคนที่แบบใช้แบบไม่มีสีแบบที่มันเป็นสีน้ำเงินที่แบบไม่มีสีแบบสีใสเลยอะค่ะก็คือจะใช้อย่างนั้นเลย นี่นะคะแล้วก็แบบ คืออีฉันจะเป็นคนที่ชอบใช้เฉดสีนี้มากคือแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะคือแบบมันจะแบบเป็นสีชมพูนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะนี่ปุ่มยุงกัดค่ะ อันนี้คือสีของมันนะคะคือแบบชอบแบบสีแบบชมพูนะคะปากเราจะได้แบบเฮ้ยธรรมชาติคือแบบหน้าฉันเป็นคนที่แบบเหมาะอะไรกับชมพูมั้งนะ มั้ง แต่ว่าจริงๆชอบสีขาวค่ะแต่ถ้าแบบ ตอนแรกอะเคยแบบมีความฝันอยากจะซื้อลิปสติกสีขาวนะแต่ว่าแบบ มันแบบ ยังไงก็ไม่รู้อะค่ะทุกคนคือแบบใส่แล้วมันแปลกอะอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบชอบใช้สีนี้แบบชอบใช้สีอ่อนๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทาลงไปเลย แต่ว่าปกติเป็นคนที่ทานิดเดียวนะคะก็คือแบบทาแค่แบบข้างล่างแล้วก็แบบอย่างนี้เอา นี่นะคะทุกคนให้มันแบบดูธรรมชาติแบบไม่ชมพูเกินให้มันรู้สึกว่าแบบเออโอเคอันนี้คือแบบปากธรรมชาติเรานะให้แบบคนเขาจับไม่ได้ว่าแบบอุ้ยแกใส่แบบลิปสติกมาเยอะอะไรขนาดนี้อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนก็คือแบบเป็นคนแบบชอบแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ
เธอรู้ไหมว่าฉันขับรถเป็นอ่ะฉัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากงานเราแล้วนะคะ หรือแบบไปเรียนอะไรมาอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำ Night Skincare Routine แล้วนะคะ แต่ว่าปลอปลอปลอนะคะ ก็คืออีฉันอายุ 12 นะคะ ก็คือแบบจะเป็นคนที่แบบใช้สกินแคร์อะไรแค่แบบน้อยเดียว แล้วก็ปลออีกอันนึงนะคะ ก็คือคลิปนี้ no spon นะคะก็คือเราก็จะไปเริ่มที่ Night Skin Care อันแรกเลยค่ะ มาเริ่มอันที่อันแรกเลยนะคะ ก็คือน้อง Smooth E Cream อันนี้ของเรานะคะ ก็คือจริงๆอ่ะมันมี2แบบ แต่ว่าอีฉันใช้ตอนอาบน้ำไปแล้วค่ะ ก็คืออีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบที่ใช้แล้วต้องเอาน้ำอ่ะล้างออกใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้แล้วก็คือแบบเป็นครีมแบบซึมซับหน้าแบบทาก่อนนอนได้ทาตอนเช้าได้อะไรอย่างงี้สำหรับสกินแคร์โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือ no spon เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอีฉันเป็นคนที่แบบรีวิวตามความจริงไงแต่ว่าฉันอะชอบอันนี้มากก็คือแบบ natural 100% ก็คือแบบมันไม่มี acid หรือไม่มีสารแรงๆปนเปื้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยแบบชอบใช้ Smooth E มากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทาหน้ากันนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งตัว ก็คือแบบใช้ได้ทั้ง body แล้วก็ face เลยนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ ก็แบบเราก็จะแบบ ป้ายตรงนิ้วชี้นิดนึงนะคะ ก็คือเป็นคนบ้าคนหนึ่งนะคะ ที่แบบเวลาทาครีมแล้วอ่ะ เป็นคนที่แบบชอบแบบเอาไปแบบทาใต้ตา เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่แบบตาคล้ำมาก ก็คือแบบไม่รู้ว่าใครเคยเป็นบ้างว่าแบบ เวลาแบบเรานอนอิ่มๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเรารู้สึกเหมือนแบบเราไม่ได้นอนอ่ะ ก็คือแบบเหมือนสมองอ่ะเขาแบบไม่ได้รับการพักผ่อนอะไร feel นี้ โอ้โห ตาเยอะจัด ระวังเข้าตากันด้วยนะจ๊ะ ก็คือเป็นคนที่กลัวมันเข้าตามาก ทาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปตัวต่อไปเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ คือ Johnson นั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆ Johnson เนี่ย จริงๆคือชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นอะคือแบบให้ feel เด็กอนุบาลอะไรอย่างงี้ ให้ feel เด็กอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าชอบตรงที่ว่าแบบมันทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าแบบลองใช้กับอะไรหลายๆแล้วคือแบบมันไม่ได้ช่วยให้จุดด่างดำหรือว่าอะไรเนี่ยลดลงไปนะคะ แต่ว่าแบบคือแบบใช้แล้วคือแบบผิวชุ่มชื้นมากบอกก่อนว่า no spon เหมือนเดิมนะจ๊ะ คือชอบ Johnson ตรงที่ว่าแบบจากที่แบบผิวเราเป็นคนแห้งๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือแบบวิค่ะกลายเป็นแบบชุ่มชื้นไปเลยนะคะ ก็คือแบบอีฉันเป็นผู้ที่คัดสรรอะไรแบบมาอย่างดีหมดเลยเวอร์ คือแบบชอบความแบบชอบใช้อะไรของแบบเด็กๆหรือว่าแบบ natural อะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่จริงๆใช้เป็น ตัว Milk บวก Rice นะคะ ก็คือเป็นอะไรอ่ะ เป็น Baby Lotion นะคะ เป็นโลชั่นของเด็ก แล้วก็เป็นนมบวกกับข้าวนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ จะสังเกตเลยว่าวันนี้ไม่ได้ใช้ที่คาดผมแล้วนะคะ ไม่ใช่อะไรค่ะ เราแค่ขี้เกียจ คืออันนี้ตัวนี้คือเราจะแบบชอบเอาไปทาคอนะคะ แล้วก็ตุ่มที่เห็นอันนี้คือไม่ใช่เลยหรืออันนี้คือโดนยุงกัดมาตอนนอนนะจ๊ะ คือ Johnson เนี่ยจะชอบเอาไว้ทาแขนนะคะ ส่วนตรงขาคือเป็นอีฉันเป็นคนที่ขาลายมากๆเลยนะคะ คือแบบลายจนแบบลายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คือแบบ ก็จะใช้แบบพวกวาสลีนอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันแบบเหมือนแบบบรรเทาแบบรอยด่างดำอะไรอย่างนี้ตรงขาเรานะคะ ซึ่งตอนนี้อีฉันก็ทา Johnson เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะก็คือวาสลีนเหมือนเดิมนะคะ ที่รีวิวไปเมื่อเช้าแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบวาสลีนตัวเดิมนะคะ แต่ว่าลืมบอกไปนะคะ ว่าอีฉันก็ชอบใช้ทาขาเหมือนกันนะคะ คือแบบ ตัวนี้คือแบบช่วยแบบลดคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบผิวให้มันผิวดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็แบบไม่มีจุดด่างดำอะไรอย่างงี้ คือแบบใช้วาสลีนไปแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มลดลงเองนะคะ แต่ว่าต้องแบบใช้ไปเรื่อยๆจริงๆนะ โอเคค่ะทุกคนคือตอนนี้เราก็เอาวาสลีนไปทาขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยสกินแคร์อันสุดท้ายอันนี้นะคะ คือแบบอีฉันขาดตอนแบบก่อนนอนอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าที่ทุกคนจะเห็นนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นตอนเย็นนะคะ คือแบบยังไม่ค่ำเลย แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะว่าอีฉันเนี่ยชอบอาบน้ำตอนเย็นแล้วค่อยกินข้าวนะคะ คือแบบ ต้องแบบมีใครเป็นโรคจิตเหมือนเราไหม ก็คือแบบกินข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำมันจะแบบ มันยังไงก็ไม่รู้ว่าต้องแบบอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกินข้าวอย่างเงี้ย มันจะแบบกินข้าวอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลับมาค่ะ กลับมากับสกินแคร์ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือน้องลิปมัน Nivea ของเรานะคะ อันนี้คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพีชไซเป็นพีชชายนะคะ คือแบบลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ ก็คือจะเป็นสีนี้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยออกสีนะคะตัวนี้ แต่ว่ากลิ่นคือหอมมาก กลิ่นพีชหอมมากเลยนะคะ แล้วก็คือแบบไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่ สีคือแบบอ่อนจนแบบอ่อนจริงๆนะคะ ก็แบบจะชอบแบบเป็นคนที่แบบชอบทาลิปมันบำรุงปากก่อนนอนนะคะ แต่ว่าอันนี้คือตอนยังไม่นอนนะคะ คือแบบบำรุงปากไปก่อนนะคะ แบบปากแบบอมชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบ คือแบบวัย12แบบวัยเราตอนนี้นะคะ คือแบบรู้สึกว่า เรายังไม่ต้องแบบเรายังไม่ต้องขนาดแบบมาสก์หน้ามาสก์อะไรเกินไปนะคะ เพราะว่าเรายังเด็กอยู่ยังไม่อีฉันก็คิดว่าแบบอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ก็คือแบบคิดว่ายังไม่ต้องแบบถึงขั้นมาสก์อะไรอย่างนั้น ก็คือแบบสกินแคร์เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะ เพราะว่าหน้าเราก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าใช้สกินแคร์ที่มันแบบเอ้ย natural อะไรอย่างนี้ก่อน ก็เลยแบบชอบใช้ของ Nivea นะคะ ก็คือทาเลย นี่ค่ะทาเสร็จแล้ว ก็คือแบบมันจะไม่ได้ออก gloss นะคะ แต่ว่ามันจะทำให้แบบปากเรามันแล้วก็ชุ่มชื้นนะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสกินแคร์ของเราวันนี้นะคะ คือแบบทุกคนก็คือแบบลองเอาไปดูก็ได้นะคะ หรือว่าแบบซื้อตามอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าคืออันนี้คือแบบรีวิวแบบคือแบบที่เราใช้อะทุกคนคือแบบคิดว่าแบบดีที่สุดตั้งแต่ใช้มาก็คือแบบพวกนี้แหละนะคะ เพราะว่าใช้เป็นคนที่ใช้อะไรมาเรื่อยๆเลยนะคะ คือแบบ คือใช้ไปเรื่อยๆอะทุกคนคือแบบไม่เปลี่ยนไม่อะไรทั้งนั้นเพราะว่าขี้เกียจเท่านั้นค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็เป็นอันอะไรที่แบบดีมากสำหรับหน้าของวัยอย่างเรานะคะ ก็คือแบบดีสุดแล้วที่คัดสรรมาให้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย